สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกทำเกมการศึกษาเอาไว้ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนในช่วงต้นคาบหรือท้ายคาบโดยใช้ แคนวา นะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่เว็บไซต์ canva.com นะคะ แล้วก็ไปเลือก Presentation นะคะ จากนั้นก็เลือกจากด้านซ้ายนะคะว่าชอบเทมเพลตแบบไหนที่จะมาสร้างเกมนะคะ หรือว่าถ้าตรงนี้ยังไม่มีตัวที่เราชอบก็พิมพ์ค้นหาได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็พิมพ์คำว่าเกม นะคะ ก็จะมีเทมเพลตเกมในวิชาต่างๆ มาให้เราดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกนะคะ อย่างเช่นครูจะเลือกตัวสีเขียวนะคะ จากนั้นก็กดว่าใช้ทั้งหมด นะคะ ก็จะมีตัวเทมเพลตนั้นมาสู่หน้างานที่เราจะออกแบบทางด้านขวานะคะ มีอยู่หลายหน้าเลยนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 10 หน้าด้วยกัน ก็เอามาก่อน แล้วเดี๋ยวหน้าไหนที่เราไม่ใช้เราก็ค่อยลบออกนะคะ เริ่มต้นหน้าแรกนะคะ เราจะทำเกมเกี่ยวกับอะไรก็ตั้งชื่อเรื่องนะคะ โดยกดที่ข้อความในเทมเพลตแล้วก็เปลี่ยนนะคะ อย่างเช่นตอนนี้คุณครูจะใช้เป็นเกมเปรียบเทียบ จำนวนเต็มนะคะ ถ้าตัวหนังสือของเรานะคะ ข้อความยาวขึ้นก็ ลดขนาดลงได้นะคะ แล้วก็ตัวพื้นหลังก็สามารถที่จะดึงขยับตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เขียนบอกเขาหน่อยว่ามีอยู่ 5 ข้อนะคะ ตอนนี้ขยายนะคะ นอกจากกดตรงนี้นะคะ จะเป็นการขยายตัวอักษรได้แล้วนะคะ ก็สามารถดึงข้างๆ ตัวนี้ขยายได้ อันนี้ก็ตัดกรอบนะคะ ให้เล็กลง แล้วก็ขยับมาอยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าเห็นว่าตัวหนังสือตัวนี้นะคะ ไม่น่ารัก หรืออยากจะมีตัวหนังสืออื่นก็คลิกที่ตัวหนังสือ แล้วก็ไปที่ตรงลูกศรนี้นะคะ ก็จะมีแบบตัวอักษรให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างเช่นตอนนี้กดไปดูว่าชอบแบบไหนนะคะ นี่ก็ลองเลือกดูแต่ละอันแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ สมมติคุณครูจะเลือกตัวนี้นะคะ ก็จบที่การออกแบบแค่นี้ก่อนนะคะ ในหน้าแรก จากนั้นถ้าอยากให้การนำเสนอน่าสนใจลองดูแบบเทมเพลตของเขาก่อนนะคะ ว่าของเขา เขามีวิธีการนำเสนอเบื้องต้นมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปตั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนก็ไปคลิกแต่ละอันแล้วก็คลิกที่เคลื่อนไหวนะคะ ต่อไปหน้าที่ 2 ก็ควรจะเป็นตัวกติกาการเล่นนะคะ ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นกติกา การเล่นนะคะ ให้เลือกคำตอบ ที่ถูกต้อง เพียง1ข้อนะคะ โดยใช้เวลาคิด ข้อละ 10 วินาที พิมพ์ก่อนแล้วเราค่อยมาจัดรูปแบบนะคะอันไหนไม่ใช้เราก็ คลิกแล้วก็ delete ทิ้งนะคะ ตอนนี้กติกาเรามีแค่สั้นๆเราก็ไม่ต้องใช้ข้อก็ได้นะคะจากนั้นก็มาขยายตัวอักษรกติกาของเราให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นอ่านง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรนะคะ กติกาการเล่น เสร็จหน้า2ต่อไปหน้าที่3นะคะก็จะเป็นข้อคำถามของเรานะคะตอนนี้ข้อที่1นะคะ ถามว่า จำนวนใด มีค่ามากที่สุด นะคะ แล้วก็เลือกตัวอักษรที่ เราชอบเอาตัวเดิมนะคะ ตอนนี้กรอบไหนที่มา บังตัวอักษรก็ขยับออกนะคะจากนั้นเราก็ทำตัว เลือกนะคะมีอยู่4ตัวเลือกนะคะตัวนี้ ตัดตัวเลือกที่ไม่ใช้ออกไปก่อนนะคะทำข้อกอไก่ขึ้นมาก่อน โดยก็ตัวอักษรจากข้างบนก็ได้นะคะแล้วก็วางลงแล้วก็ดึงลงมา กอไก่ 2ถ้าพื้นเข้มก็ทำตัวอักษรของเราให้เป็นสีอ่อนนะคะเพื่อให้ตัดกัน เราก็จะได้ตัวเลือกข้อที่1นะคะ ต่อไปก็ ก๊อปตัวเลือกนั้นไปทำเป็นขอไข่แล้วก็คอควายงองูนะคะ ตอนนี้ก็จะเผื่อข้างขวาไว้สำหรับการใส่นาฬิกาจับเวลานะคะ ขอไข่ เป็นเลข3นะคะ คอควาย เป็นเลข4แล้วก็งองูเป็นเลข5 ตัวไหนที่บางก็สามารถยืดหดได้นะคะ คลิกที่ภาพแล้วก็ ดึงยืดดึงหดได้เลยนะคะ ต่อไปตอนนี้ก็จะได้1ข้อของคำถามแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำสำเนานะคะ กดแล้วก็ทำสำเนาอีกหนึ่งหน้านะคะ คลิกที่3จุดด้านขวามุมบนนะคะ แล้วก็ทำสำเนาทำไป3นะคะ มีตัวเดิม มีสำเนาที่1แล้วก็สำเนาที่2 สำเนาตัวที่2จะจับเวลานะคะ ก็ไปเลือกที่องค์ประกอบนะคะ ไปด้านซ้ายคลิกที่องค์ประกอบ แล้วก็พิมพ์ว่า จับเวลาถอยหลังนะคะ พิมพ์ว่านับ เวลาถอยหลัง10วินาที เขาก็จะขึ้นนาฬิกาจับเวลามาให้เราเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็เลือกเป็นแบบวิดีโอนะคะ แล้วก็ลองไปชี้ดูนะคะว่าชอบแบบไหน นะคะ ตอนนี้ก็จะมีนาฬิกาจับเวลามาให้เรา เยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้พื้นของเราจะมีชมพูแล้วก็เขียวนะคะ เราก็เลือกตัวไหนที่เข้ากันกับตัวพื้นเราก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณครูจะเอาตัวสีขาวนะคะ ทีนี้ถ้าเราคลิกเลยปุ๊บ มันก็จะมาเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็สามารถที่จะ ให้เขาแคบลงมาได้นะคะ ก็จะมา แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสี่เหลี่ยม ต่อไปถ้าเรายังไม่อยากได้เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่ากรอบ นะคะ เขาก็จะขึ้นกรอบรูปมานะคะ ก็ครูอยากได้เป็นรูปวงกลม ครูก็จะเลือกวงกลมก่อน แล้วก็ลากนาฬิกาของเราไปใส่นะคะ ก็จะเป็นนาฬิกาที่อยู่ในขอบรูปวงกลมนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ยืดหดตาม ขนาดที่ เราอยากได้ได้เลยนะคะ ไว้มุมขวาสำหรับการจับเวลา นะคะ ลอง present ดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่เสียงใส่อะไรให้ตื่นเต้นสำหรับ การจับเวลาของเราต่อนะคะ ตอนนี้หน้าที่2ก็จะได้เป็นนาฬิกาจับเวลา ไปหน้าที่3เราจะใส่เป็นเฉลยนะคะ เฉลยก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ บางคนก็จะเป็นวงกลมสีแดงนะคะ บางคนก็จะทำเป็นกรอบสีอื่นนะคะ ในที่นี้คุณครูจะใช้เป็นกรอบสีอื่นนะคะ สีปกติจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ คุณครูก็จะเฉลยเป็นสีแดงนะคะ ต่อไปข้อที่1ถามว่า จำนวนใดมีค่ามากที่สุดกไก่2ขอไข่3คอควาย4และงองู5นะคะ เฉลยคือข้ององูนะคะ มีค่าเยอะที่สุดคือ5นะคะ เราก็คลิกที่กรอบ จากนั้นก็ไปเปลี่ยนสีกรอบของเราให้เป็นสีที่เราอยากได้นะคะ อย่างเช่น เฉลยเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ทำกรอบของเราให้ดูน่าสนใจเวลาเฉลย โดยเพิ่มลูกเล่นการเคลื่อนไหวนะคะ อย่างเช่นตัว ให้เขา ขยับนะคะ ค่อยๆเป็นตัวที่แตกต่างจากตัวอื่นนะคะ เป็นนีออนแบบนี้ก็ได้นะคะ present ก็จะเป็นแบบตัวนี้นะคะ เฉลยเป็นข้ององูนะคะ ตอบ 5 อันนี้ก็จะได้ 1 ข้อนะคะ จากนั้นก็ทำแบบนี้นะคะ อีก 4 ข้อที่เหลือนะคะ ส่วนหน้าไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็กด delete ได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บหน้าสุดท้ายไว้สำหรับ ขอบคุณผู้ที่มาเล่นเกมกับเรานะคะ ท่านใดจะทำเกมลงใน YouTube ช่องของตัวเองก็ใส่ช่อง YouTube ของตัวเองลงไปในตรงนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นครูก็จะใส่ว่าครูตู่ math นะคะ เป็นตัวท้ายนะคะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ช่องของเราด้วยไปในตัวนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ครูก็จะทำ1ข้อก่อนนะคะ แล้วต่อไปเดี๋ยวครูก็จะไปทำข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นะคะ มาดูภาพรวมของเกมของครูจะเป็นยังไงนะคะ ลองมา เกม สำหรับที่จะไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนหรือใครจะทำลงใน YouTube เพื่อสร้างรายได้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆในการใช้ แคนวา เพื่อที่จะทำสื่อการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ